อุตรดิตถ์พิษพราวพรางพรเพียงพบมัมพร ประทานเวทวอนวามฟ้าลา โอทินสวรรค์ควันแควนแดนฝันสุขสันต์เริงรา
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ พบกันเช่นเคยครับอุตรดิตถ์บ้านเรา วันนี้วันทำงานแล้วนะครับ อังคารที่7ธันวาคม2564วันนี้ขึ้น3ค่ำ เดือน อ้ายหรือเดือนหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เริ่มต้นทำงานกันใหม่ สำหรับในอดีตที่ผ่านมาวันเดียวกันนี้นะครับเมื่อวันที่7ธันวาคม2506ครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบรมชนกาธิเบศรภูมิพลอดุลยเดชมหาราชรัชกาลที่9ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ทรง พระมหามาลาประทับพระที่นั่งราชยานพุทธตาลทองเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนครโดยกระบวนพยุหยาตราทางสถลมารคคือขบวนพยุหยาตราใหญ่ทางบกตามโบราณราชประเพณีเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ3รอบนับเป็นการฟื้นฟูพระราชพิธีนี้ขึ้นอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ได้จัดครั้งสุดท้ายในรัชกาลที่7คือเมื่อปี 2468 เนื่องจากพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและอีกครั้งในปี 2475 นั่นเองนะครับนั่นคือเรื่องราวในอดีตในประเทศไทยนะครับส่วนที่ต่างประเทศวันนี้เมื่อปี 2484 ฝูงบินรบมิกาเซ่ เคยได้ยินนะครับเป็นของกองทัพอากาศญี่ปุ่นลอบโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ซึ่งเป็นฐานทัพที่สำคัญที่สุดของสหรัฐอเมริกา ในภาคพื้นแปซิฟิก ตั้งอยู่ในหมู่เกาะฮาวายทำให้กองเรือรบและฝูงบินได้รับความเสียหายรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐ นับเป็นเหตุการณ์สำคัญที่ผลักดันให้อเมริกาประกาศเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่สองอย่างเป็นทางการ การโจมตีครั้งนี้ส่งผลให้ฐานเสียชีวิต 2,335 นาย ฐานอากาศ 55 นาย ทหารเรือดำน้ำ 9 นาย พลเรือน 68 คน ทหารบาดเจ็บ 1,143 คน พลเรือน 35 เรือรบจมทั้ง 4 ลำแล้วก็เสียหายอีก 4 ลำ เครื่องบินถูกทำลาย29 ลำ และเรือดำน้ำเสียหายอีก 4 ลำ ขณะที่ฝ่ายญี่ปุ่นเสียชีวิต 185 คนจากนั้นอีก 44 เดือนกองทัพเรือสหรัฐก็ได้จมเรือบรรทุกเครื่องบินเรือประจันบานและเรือลาดตระเวนของญี่ปุ่นในกองกำลังที่โจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ได้ทุกลำส่วนนางาซากิซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงงานผลิตตอร์ปิโด ชนิดพิเศษ ซึ่งใช้โจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ก็ถูกสลัดทิ้งปรมาณูถล่มราบคาบญี่ปุ่นจึงยอมยกธงขาวและลงนามในเอกสารยอมแพ้สงครามนั้นนะครับนั่นคือเรื่องราวในอดีตนะครับทั้งสองเรื่องเลยนำมาเสนอให้ท่านได้รับทราบกันครับ
อุตรดิตถ์บ้านเรา รายการข่าวเพื่อท้องถิ่นและชุมชน เสนอเป็นประจำที่นี่ FM 94.5 เมกะเฮิรตซ์ ตำบลทุ่งยางอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาโดยประมาณจันทร์ถึงศุกร์ โดยชวลิต คำเพ็ง 0814756591 สนับสนุนโดยสีพงพาร์คไลฟ์สไตล์ช้อปปิ้งมอลล์อุตรดิตถ์ ถูกคุ้มดีที่สีพงมาร์เก็ต รวมสินค้าพร้อมโปรดีๆมาเพื่อคุณทุกสัปดาห์ ด้วยสินค้าหลากหลายสไตล์อยากได้สิ่งใดในสีพงพาร์คอาหารเครื่องดื่มสินค้าอุปโภคบริโภค จะมาช็อปเองหรือสั่งได้ทางสีพงเดลิเวอรี่ 0919929939 สีพงพาร์ครวมความสุขความอร่อยไว้ที่นี่ สีพงพาร์คมาได้ทุกวันทั้งครอบครัว โตโยต้าอุตรดิตถ์โชว์รูมโตโยต้าที่มียอดการจำหน่ายสูงสุดในภาคเหนือตอนล่าง โตโยต้ายาริสเอทีฟใหม่เก๋ไก๋ครบครันด้วยเทคโนโลยีทันสมัย ที่ทำให้ผู้ขับขี่ปลอดภัยไร้กังวล โปรดีโปรเด็ดวันนี้ออกรถใหม่ไฮลักซ์รีโวขับฟรี 90 วัน ฟรีค่าแรงเช็คระยะรับประกันนาน 5 ปีฟรีชุดช่วงล่างไอรอนแมนจากออสเตรเลีย ลูกค้าเก่าโตโยต้าดาว 0% ข่าวดีวันนี้ท่านออกรถได้โดยวิธีออนไลน์ โทรที่ 055-429-429 ขอขอบคุณสื่อมวลชนหน่วยงานภาครัฐเอกชนองค์กรการกุศลและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ส่งข้อมูลข่าวสารไปแพร่ทางรายการอุตรดิตถ์บ้านเราทุกวันเว้นวันเสาร์วันอาทิตย์ ขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังทาง YouTube Facebook Line พิมพ์ที่รายการอุตรดิตถ์บ้านเรา
ครับแค่พิมพ์ที่รายการข่าวอุตรดิตถ์บ้านเราท่านก็จะได้รับฟังอีกครั้งหนึ่งย้อนหลังนะครับจะฟังตอนไหนก็ได้นะครับไปที่สีพงนิดหนึ่งนะครับ ก็ชวนให้ทุกท่านขายอยู่ใช้เวลาว่างหรือนักขายที่ต้องการที่จะขายของออนไลน์นะครับทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์ได้ทั้งนั้นนะครับถ้าไม่เคยถ้าไม่เป็นเรา train ให้นะครับพิเศษรับสมัคร Top Sales รับการฝึกอบรมการขายออนไลน์ออฟไลน์ฟรีครับสร้างเพจและเขียน คอนเทนต์ให้ขายดีนะครับแล้วก็ยิง ad บน Facebook ให้ยอดขายปังๆนะครับรับเงินแสนจับเงินล้านบนโลกออนไลน์ก็เปิดร้านบน Instagram ขายได้กำไรดีนะครับสร้างคุณเป็นไอดอลด้วย TikTok แต่งภาพตัดต่อวิดีโออย่างมืออาชีพด้วยนะครับ VIP Course นะคิดและทำอย่างคนรวยและประสบความสำเร็จกลยุทธ์ทำกำไรในยุคดิจิทัล กับคริปโตเคอเรนซีรู้ดีไม่มีถอยนะครับสอบถามที่ Top Sale by สีพงศ์ 0952824499 อีกครั้งนะครับ 0952824499 สนใจทักไปนะครับ โตโยต้าอุตรดิตถ์ยินดีกับท่านที่ออกรถใหม่ป้ายแดงนะครับและท่านออกไปแล้วและท่านเตรียมที่จะออกรถใหม่ป้ายแดงให้กับครอบครัวนะครับ ฤกษ์งามยามดีส่งมอบ Fortuner Modellista คันแรกของอุตรดิตถ์ไปแล้วขอบคุณครอบครัวคุณพ่อเกษมจิตมั่นจ่ายสดโปรโมชั่นแรงส่งมอบทันใจก็ได้นะครับหรือท่านที่ต้องการจะซื้อนะครับ Yaris Ativ ใหม่ก็มีโปรโมชั่นพิเศษเช่นเดียวกันนะครับทุกรุ่นวันนี้ที่ Toyota ขับฟรี 90 วันฟรีค่าแรงเช็คระยะรับประกันคุณภาพนานถึง 5 ปีฟรีชุดช่วงล่าง Iron Man ด้วยนะครับ ไปที่เขื่อนสิริกิติ์กันได้แล้วนะครับว่าระดับน้ำเมื่อเช้านี้อยู่แค่ไหน ระดับน้ำเมื่อเช้านี้อยู่ที่ 139.07 เมตรระดับทะเลปานกลางคิดเป็นปริมาณน้ำ 4,484.56 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือ 47.16% น้ำไหลเข้าอ่างเมื่อวาน 2.60 ล้านลูกบาศก์เมตรปล่อยน้ำเมื่อวาน 5.55 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับน้ำใช้งานวันนี้เหลืออยู่ที่ 1,634.56 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือ 24.54% เท่านั้นนะครับแผนการปล่อยวันนี้ 5.5 ล้านลูกบาศก์เมตรพรุ่งนี้ก็เช่นเดียวกัน 5.5 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับเขื่อนสิริกิติ์แล้วก็ไปดูอากาศกันจากกรมอุตุนิยมวิทยา อากาศเย็นเลยแล้วนะครับเพราะว่าหลายท่าน ก็คงเหมือนผมนะเป็นหวัดไม่หายเพราะว่าอากาศกระมังนะครับ ลมวันนี้ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 12-15 องศาสูงสุด 27-31 องศายอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดมีน้ำค้างแข็งบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 4-12 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงลมก็แรงพอสมควรนะครับ ในวันนี้ถึงวันที่ 8 ธันวา อากาศเย็นถึงหนาวมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิ 12-19 องศาสูงสุด 26-31 นะครับยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ด้วยอุณหภูมิ 3-12 องศาส่วนในช่วงวันที่ 9-12 ธันวาอากาศเย็นถึงหนาวมีหมอกในตอนเช้าโดยอุณหภูมิจะสูงขึ้นอีก 1-2 องศาเซลเซียสต่ำสุด 14-21 องศาสูงสุด 27-33 องศาอุณหภูมิต่ำสุด 4-14 องศานะครับความเร็วลมก็ 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนอุตรดิตถ์บ้านเราเมื่อเช้าตี 4อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ 17.5 องศา คาดว่าวันนี้สูงสุด 31 ต่ำสุด 15 ต่ำสุด 15 นะครับอากาศหนาวครับพรุ่งนี้สูงสุด 32 ต่ำสุด 16 อากาศเย็นครับ นี่คือช่วงแรกของรายการข่าวอุตรดิตถ์บ้านเราที่นำเสนอ ให้ทุกท่านได้รับทราบกันทุกวันนะครับ มาดูเรื่องของคนละครึ่งเฟส 3ยิ่งใช้ยิ่งได้กระแสดีครับยอดสะสม 2.1 แสนล้านบาทแล้วนะครับนายกตู่พอใจกระแสการใช้จ่ายคนละครึ่งเฟส 3ยิ่งใช้ยิ่งได้ยอดสะสม 2.1 แสนล้านบาทเหลือเวลาใช้จ่ายโค้งสุดท้ายถึง31ธันวาคมนี้เท่านั้นใครยังไม่ได้ใช้รีบไปใช้เลยนะครับเมื่อวานนี้ผมก็ใช้ไปแล้วนะครับครบพอดีเลย150 300ก็คนละ150นั่นเองนะครับ เรื่องนี้นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนายพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ติดตามมาตรการการจ่ายลดค่าครองชีพจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ของรัฐพอใจกระแสการใช้จ่ายของประชาชนที่ช่วยลดภาระในการจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันช่วยกระตุ้นฟื้นฟูเศรษฐกิจด้วยความคืบหน้านะครับมียอดการจ่ายของแต่ละโครงการผู้ใช้สิทธิสะสมรวม 41.32 ล้านคนยอดจ่ายสะสม 211,041.2 ล้านบาทแบ่งเป็นโครงการคนละครึ่งเฟส 3 มีผู้ใช้สิทธิสะสม 26.22 ล้านคนยอดจ่ายมากกว่า 184,823.7 ล้านบาทนะครับ โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ผู้มีสิทธิสะสม 92,087 คนยอดใช้สะสม 3,718 ล้านบาทและยอดใช้จ่ายด้วย e-voucher สะสม 194.9 ล้านบาทนะครับโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มีผู้ใช้สิทธิสะสม 13.55 ล้านคน ยอดใช้จ่ายสะสม 25,518.4 ล้านบาทนะครับโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษมีผู้ใช้สะสม 1.46 ล้านคนยอด ใช้สะสม 10,000 ขออภัย 1,786.2 ล้านบาทนั่นเองนะครับอ้าวยิ่งใช้ยิ่งได้ นะครับโครงการคนละครึ่งหมดเขต สิ้นเดือนธันวาคมนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้ใช้เลยเนี่ยต้องไปใช้แล้วละเนาะก็กับโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้แล้วก็โครงการคนละครึ่งนั่นเองนะครับ มาดูข่าวนี้เรื่องโอไมครอนไทยก็พบแล้ว1รายนะครับพบแล้ว1รายนะเป็นเรื่องที่น่ากลัวอยู่ยิ่งกลัวก็ยิ่งไกลยิ่งเข้ามานะครับนายแพทย์สุภกิจศิริลักษณ์ อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เปิดเผยว่ากรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้ทำการตรวจการกลายพันธุ์ทุกสัปดาห์ล่าสุดตั้งแต่เปิดประเทศไทย1พฤศจิกายนถึง4ธันวาคม64ผลตรวจสารพันธุกรรมติดเชื้อทั่วประเทศยังพบเป็นสายพันธุ์เดลต้าเกือบ 100% แล้วก็พบผู้ติดเชื้อสายพันธุ์ย่อยของเดลต้า1คนเท่านั้นตรวจเบื้องต้นคาดว่าจะเป็นโอไมครอนโดยพบ ที่ชาวอเมริกันที่เดินทางมาจากสเปนนะครับหากตรวจตำแหน่งนะครับเป็น L452R เป็นเดลต้ามีการหายไปในตำแหน่งเดล970 แล้วก็ K417N นะครับอันนี้เป็นภาษาทางการแพทย์เขานะครับแต่เราก็พออนุมานสรุปไปนะครับแต่เมื่อตรวจแบบ แยกรหัสพันธุกรรมแล้วนะครับครั้งที่1วันที่30พฤศจิกายน64เชื้อน้อยตรวจไม่ขึ้นครั้งที่2 3ธันวาคม64เก็บตัวอย่างตรวจใหม่พบเชื้อลำคอมากขึ้นมีโอกาสเป็นโอไมครอน 99.92% หลังจากนั้นการตรวจซ้ำครั้งที่3เพื่อให้ได้ผลยืนยัน 100% ขณะนี้ผลตรวจเดินทาง ผู้เดินทางดังกล่าว 99.92% นำเชื้อว่าติดเชื้อสายพันธุ์โอไมครอนหรือพูดได้ว่าพบผู้ติดเชื้อโอไมครอนรายแรกเดินทางมาจากสเปนซึ่งกรณีนี้ไม่ตระหนกตกใจนะครับเพราะเชื้อนี้คงจะ เว้นประเทศไทยประเทศเดียวไม่ได้ล่าสุดได้กำชับให้ศูนย์ภาคใต้สุ่มตรวจ ให้มากขึ้นเพราะว่ามาเลเซียพบผู้ติดเชื้อนี้หลายหลายรายแล้วนะครับนั่นนะครับต้องเฝ้าระวังกันอย่าง เข้มข้นเลยทีเดียวนะกระแสของโลกาภิวัตน์กระแสการเดินทางกระแสของ โซเชียลมีเดียก็มันก็ต้องพากันไปอย่างนี้แหละนะครับอ่ะมาดูข่าวบ้านเรา อำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์จัดงานประเพณีทำบุญกองข้าวเปลือกขอขมาเจ้าแม่โพธิ์ศพภายใต้แนวคิด พลังความสามัคคีสร้างคนสร้างงานสร้างวิถีชีวิตแบบ New Normal นะครับ โน่นละครับเมื่อวันที่4ก็คือวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับทาง ที่บริเวณอนุสรณ์สถานบ้านเกิดพระยาพิชัยดาบหักบ้านห้วยคาตำบลในเมืองอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์นายพยงยาเภารองผู้ว่าราชการจังหวัดเปิดงานประเพณีทำบุญกองข้าวเปลือกประจำปี 64 ขอขมาเจ้าแม่โพธิ์ศพและสร้างขวัญกำลังใจแก่เกษตรกรชาวนาโดยมีการจัดประกวดตกแต่งกองข้าวเปลือก และแต่ละตำบลของอำเภอพิชัยการขอขมาเจ้าแม่โพธิ์ศพด้วย อำเภอพิชัยครับมีพื้นที่การจำหน่ายการทำนามากที่สุดของจังหวัดอุตรดิตถ์กว่า 230,000 ไร่มีรายได้ถึง 1,270 ล้านบาททีเดียวนะครับนับว่าเป็นอันดับ2รองจากอำเภอตรอนดังนั้นอำเภอพิชัยจึงร่วมกับชุมชนท้องถิ่นจัดงานประเพณีทำบุญกองข้าวเปลือกเป็นการรำลึกบูชาพระแม่โพธิ์ศพเพื่อความเป็นสิริมงคลส่งเสริมวัฒนธรรมอันดีภูมิปัญญาท้องถิ่นและสืบสานจารีตประเพณีอันดีงามของอำเภอพิชัยส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนและการท่องเที่ยวเป็นการสร้างพลังความสามัคคีของท้องถิ่นท้องที่ให้ในการพัฒนาอำเภอพิชัยให้ในด้านต่างๆภายใต้แนวคิดพลังความสามัคคีสร้างคนสร้างงานสร้างวิถีชีวิตแบบ New Normal สไตล์พิชัยในงานก็ยังมีการออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปผลิตภัณฑ์ชุมชนเพื่อสร้างรายได้ให้ประชาชนอีกทางหนึ่งสำหรับรายได้จะนำไปสมทบกองทุนพัฒนาบ้านเกิดพระยาพิชัยดาบหักและมอบให้กิ่งกาชาดอำเภอพิชัยเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสต่อไปนะครับ ก็ดีใจกับ ชาวอำเภอพิชัยนะครับที่ได้คนพิชัยเป็นรองผู้ว่าการจังหวัดอุตรดิตถ์คนใหม่นะครับตอนนี้ไม่ใหม่ละ หลายหลายงานแล้วล่ะนะครับ ก็ดีใจด้วยกับคนอำเภอพิชัยนะครับทางด้านสถานการณ์โควิดของบ้านเราอุตรดิตถ์นะครับเมื่อวานนี้ อัปเดตเมื่อ 2 ทุ่มนะครับพบผู้ติดเชื้อ4 รายนะครับเมื่อวานนี้ เมื่อวันก่อนรายเดียวนะเมื่อวานนี้4 รายนะครับก็เป็นรายที่ 4,568 แล้วล่ะนะครับคนอุตรดิตถ์มาจากต่างจังหวัด1รายนะครับที่มาจากต่างจังหวัดเราติดเชื้อ1รายติดเชื้อในอุตรดิตถ์3รายด้วยกันนะครับมีผู้เสียชีวิตอีก1รายเป็นรายที่61แล้วนะครับผู้ป่วยมีอยู่ที่ไหนบ้างนะครับรายที่4565จากแม่พูนลับแล รายที่4566ขุนฝางนะครับอำเภอเมืองรายที่4567เนี่ย นะครับท่าสักอำเภอวิชัยรายที่4568ตำบลด่านแม่ขมันลับแลนะครับเอาก็ต้องช่วยกันให้ดีนะครับช่วยกันดูแลรักษาเพื่อที่จะให้ ข่าวโควิดนั้นมันไม่กระจายหรือไม่ขยายเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับด้วยการปฏิบัติตามคำแนะนำของสบคนะครับอัปเดตที่โรงพยาบาลสนามมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ทุ่งกะโล วันจันทร์ที่6ธันวาคม2564นะครับ ก็เมื่อวานนี้นั่นเองเตียงทั้งหมด225ยอดยกมา34รับผู้ป่วยใหม่ไม่มีกลับบ้านไปแล้ว4นะครับยอดใช้เตียงสะสมก็30เหลือเตียง195เตียง ครับขอบคุณทีมสสจ.อุตรดิตถ์ทีมแพทย์โรงพยาบาลสนามและก็ศูนย์สื่อสารองค์กรมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ที่ส่งข่าวนี้มาให้นะครับเอาละพักสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวเรากลับมาฟังข่าวอื่นๆเพิ่มเติมกันต่อขอบคุณผู้สนับสนุนรายการกันด้วยไปในตัวเลยนะครับ
แม้เชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จะยังระบาดตลอดมาแต่คนอุตรดิตถ์ไม่เคยทอดทิ้งกัน ทั้งหน่วยงานภาครัฐเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ต่างแสดงออกถึงความมีน้ำใจสำหรับท่านที่ต้องการซื้อของที่จำเป็นซีพงพาร์คเปิดบริการตั้งแต่เวลา 9:30 น.ถึง 20 น.เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ได้ทำการพ่นยาฆ่าเชื้อไวรัสและแบคทีเรียในอากาศทุกพื้นที่ทุกผิวสัมผัส ภายในศูนย์การค้าและบริเวณโดยรอบทุกวัน เพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้ใช้บริการและพร้อมให้บริการโดยเน้นมาตรการการรักษาความสะอาดอย่างเข้มงวด 0919929939 LINE สีพงเดลิเวอรี่ โตโยต้าอุตรดิตถ์มีข่าวดีมาบอก วันนี้ออกรถใหม่ซื้อออนไลน์ออกง่ายปลอดภัยไร้กังวล โปรเด็ดโปรดีต้องที่โตโยต้าอุตรดิตถ์เท่านั้น ไฮลักซ์ลีโวทุกรุ่นขับฟรี 90 วัน ฟรีค่าแรงเช็คระยะรับประกันคุณภาพนาน 5 ปี ฟรีชุดช่วงล่างไอรอนแมนใหม่จากออสเตรเลีย ขับนิ่มหนึบทุกเส้นทาง ลูกค้าโตโยต้าเก่าดาวเริ่มต้นที่ 0% ตามเงื่อนไขที่บริษัทกำหนด ขอแนะนำโตโยต้ารีโว 4x4 ขวัญใจเกษตรกรและขาลุย ด้วยสิทธิพิเศษมากมายติดต่อที่ 055-429-429 หรือสายด่วน 085-401-9988
ประสบการณ์มีไว้ถ่ายทอด ยิ่งเรามียิ่งแบ่งก็ยิ่งมาก เส้นทางเดิมจะมีค่าเมื่อเราเดินไปด้วยกัน เพราะการแบ่งปันคือพลังเพื่ออนาคตกฟผ.ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย
สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์ครูไทยหรือสสอค.ขอแจ้งข่าวสำคัญถึงสมาชิกทุกท่าน เนื่องด้วยตั้งแต่ปี 2557 ถึง 2561 มีจำนวนสมาชิกเสียชีวิตมากกว่าอัตราเรียกเก็บเงินสงเคราะห์ล่วงหน้าทำให้เงินสงเคราะห์ไม่เพียงพอกับจำนวนสมาชิกที่เสียชีวิตในช่วงเวลาดังกล่าวและสะสมมาจนถึงปัจจุบันจึงมีเงินค้างจ่ายจำนวนหนึ่งซึ่งต้องขอเก็บจากสมาชิกเพิ่มเติมท่านละ 369 ถึง 1,526 บาทตามระยะเวลาของการเป็นสมาชิก จึงขอให้สมาชิกสสอค.อุตรดิตถ์โปรดชำระเงินเพิ่มเติมภายในวันที่ 31 ธันวาคม 2564 ผ่านเคาน์เตอร์สมาคมหรือผ่านบัญชีศูนย์สสอค.อุตรดิตถ์ ธนาคารกรุงไทย 5203145529 ขอขอบคุณทุกความร่วมมือนะครับ
ครับก็ถึงสิ้นเดือนนี้สิ้นเดือนธันวานะครับก็ชำระให้หมดนะครับหลายท่านบอกว่าหวังว่าจะใช้เงินปันผลเฉลี่ยคืนมาชำระ ปีนี้เดี๋ยวเราคงมีการประชุมกันนะครับวันนี้คณะกรรมการชุดใหม่ชุด 61 และชุด 62 ก็จะประชุมร่วมกันวางแผนเพื่อที่จะหาทางออกอย่างไร ให้ทันต่อเหตุการณ์ให้ทันปีใหม่เดี๋ยวเราคุยกันอีกครั้งหนึ่งผลการประชุมเป็นอย่างไรผมจะรายงานให้ทุกท่านได้รับทราบกันนะครับในฐานะประธานคนใหม่นะครับ อ่ะก็ขอเชิญชวนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราธิปเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาเนื่องในวันโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 7 ธันวาคมวันนี้ผ่านระบบออนไลน์ระหว่างวันที่ 6-8 ธันวาคม 2564 และที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ท่านวัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์ก็เชิญชวนไปลงนามถวายพระพรกันที่วัดพระแท่นศิลาพระอารามหลวงนะครับวันนี้นะครับช่วงสายๆเลยล่ะนะครับเมื่อวานนี้นะครับการเปิดแข่งขันวูดบอลหนองพะแลครับครั้งที่ 1ก็คึกคักแล้วนะครับมีผู้เข้าร่วมแข่งขันกว่า100 คนละนะครับที่สวนสาธารณะหนองพระแลพิธีเปิดโดยนายเขมชาติมั่นเจ๊กนายกเทศมนตรี ครับซึ่งมีพันเอกบันเทิงจุ้ยวงประธานชมรมฟุตบอลจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นผู้กล่าวรายงานนะครับ ทั้งนี้เป็นครั้งแรกทางเทศบาลก็ต้องขออภัยที่อาจจะไม่ได้รับความสะดวกเท่าที่ควร เรื่องสนามหลายท่านมีข้อแนะนำให้ปรับใหม่ให้ปรับให้เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นก็จะได้พิจารณากันอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณที่มาร่วมให้กำลังใจ กับผู้เข้าร่วมแข่งขัน ทุกคนเลยนะครับเมื่อวานนี้สหกรณ์ออมทรัพย์ครูหยุดชดเชย1วันนะครับก็เปิดวันนี้ถึงวันที่7ธันวาเดิมที ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็จะมีการ หลังจาก วันนี้ก็จะเป็นวันที่จ่ายเงินแล้วนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเรื่องมันเลยมาแล้วนะครับเราก็จะ หาทางปรับปรุงแก้ไข ครับปรับใหม่ให้สามารถ นะครับประชุมใหญ่สามัญประจำปี ได้แต่ก็ต้องเรียนให้ท่านสกจ.หรือสหกรณ์จังหวัดได้รับทราบก่อนครั้งก่อนเป็นทางการเพื่อที่จะให้มี คำสั่งให้ประชุมวิสามัญโดยเร็วนะครับอีกครั้งหนึ่งนะ ก็เพื่อที่จะพิจารณาในวาระที่ 3.3 ตามวาระการประชุมสหกรณ์ก็จะประมวลผลอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ได้มีการประชุมใหญ่วิสามัญประจำปีแล้วนะครับครั้งนี้เป็นครั้งสำคัญและก็เป็นประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งที่เกิดขึ้นกับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุตรดิตถ์จำกัดนะครับ นึกว่ามีแต่จังหวัดอื่นนะจังหวัดอื่นก็มีข่าวให้เห็นบ้างแต่ปีนี้เราเป็นข่าวซะแล้วนะครับก็จะได้นำเสนอให้ผู้สอบบัญชีของสำนักสอบบัญชีนครพิงค์ซึ่งไม่ได้รับการทักท้วงในขณะที่มีการประชุม จากผู้แทนรองนายทะเบียนและหัวหน้าสำนักตรวจบัญชีจังหวัดอุตรดิตถ์นั่นก็คือจบการเงินดังกล่าวและแสดงถึงดำเนินการที่ถูกต้องตามระเบียบ นายทะเบียนสหกรณ์ไม่มีข้อบกพร่อง และก็ไม่ขาดทุนสามารถนำกำไรมาจัดสรรแบ่งปันให้สมาชิกได้ กับแต่เมื่อผลมติเป็นอย่างนี้ก็ต้องหาทางออกนะครับทางออกหนึ่งที่มีผู้แนะนำก็คือ ให้เชิญตัวแทนจาก 20 หน่วยเลือกตั้งพูดคุยตกลงวาระที่2 3.2 3.3 ให้เข้าใจไม่ได้ทางเดียวกัน ให้ได้ก่อนจัดประชุมวิสามัญไม่ต้องอภิปรายโดย ให้ผู้แทนสมาชิกเห็นด้วยทั้งหมดตามข้อตกลงร่วมกันครับภายในสัปดาห์หน้านี้นะครับก็จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าวันนี้ก็จะรู้แล้วล่ะนะครับเรื่องที่2ก็ผู้แทนสมาชิกและผู้ที่มาเข้าร่วมประชุมทุกคน ไม่รับค่าตอบแทนหรืออาจจะได้รับเพียงคนละ500เพื่อแสดงความรับเพื่อแสดง ให้เห็นว่าเราจะประหยัดค่าใช้จ่ายส่วนค่าใช้จ่ายอื่นๆสหกรณ์เป็นผู้รับผิดชอบนะครับ การจัดประชุมข้อที่3จัดประชุม แบบ onsite ได้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้มี onsite ที่เว้นระยะห่างได้ก็จะมีที่ทุ่งกะโลห้องประชุมเล็กทุ่งกะโลนะครับ ก็ซึ่ง มีที่นั่งเพียงพอ 1,500 ที่นั่งนะครับ แล้วก็เรื่องที่ 4 คือแจ้งสกจ.คือสำนักงานคือสหกรณ์จังหวัดอุตรดิตถ์นั้นขอความอนุเคราะห์ สั่งให้จัดประชุมวิสามัญภายในเดือนธันวาคมนี้ให้ได้เพื่อได้รับเงินปันผลเฉลี่ยคืนก่อน วันหยุดปีใหม่แนวคิดนี้ก็จะเป็นทางออกที่ดีเราก็รับฟังไว้ก็ไปนำเสนอในที่ประชุมอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ก็แล้วกันในช่วงสายๆนี่แหละนะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ให้กำลังใจขอบคุณผู้สนับสนุนรายการใจดีทั้งสีพงพาร์คไลฟ์สไตล์ช้อปปิ้งมอลล์อุตรดิตถ์และก็โตโยต้าอุตรดิตถ์ด้วยวันนี้เวลาแค่นี้ก่อนก็แล้วกันพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
มารังสิตรมพร้อมฝันฝ่า